ตอนสุดที่27พฤษภาคุณฟ้ามาตีกอล์ฟที่สนามเว้นเวิร์ดอันนี้คอสเอดินเบิร์กนะคะลุมหนึ่งพาสี่ค่ะไม่เห็นมีอะไรยากเลยอันนี้ต้องบูมกระสันกระสันฉอดสองใช่ไหมแม่ฉอดสามแล้วแม่จะออดแล้วงกระสันอันนี้แกลี่นะคะโปรประจำสนามที่ตีค่า ไอเท็วิดีโอก็ทูกโชวมิสแกลลี่ดวิดีโอมาซันฮีเดอะเซคันช็อตเฟิร์สช็อตเซคันช็อตมิสเตอร์กัสซันเฟลเซคันช็อตไม่มีแคดดี้แกลลี่เป็นโปรซ่อมสนามเองเกยียดทรายเองช่วยตัวเองทุกอย่าง ลากเองกัตสันไมค์คันที่ไมค์ก๊อฟคอยบิวตี้ฟูลเล่ย์อุ้ยี่ฟูลเลดี้ฟอร์เดอร์แคดดี้ฟอร์เดอร์แมน you must like when you goi got no girlfriend so s fine. <S <laughs> a lot of candy the beautiful l o c a t girl in my golf cart modern handy candy oh. for the up candy come. my birthday November yes yes <Yeah>, <'ll> yeah. okay i k e e name card for you yeah, you can <after. S 1> contact me

ร้อยเจ็ดสิบเก้ายัดเดอเซคันช็อตใช่พาพาโฟมิสเตอร์ปวิดเดือเซคันช็อต this in video to Thailand w o e n w o r ค g o l course Edinburgh ฉันอัดคลิปอยู่ w e n น w o r g o c u ้อยเจ็ดสิบเก้าหลาคุณปวิตตีช็อต2องพาสีใชพาโฟ เอดินเบิร์กเอดินเบิร <c oughs> <c oughs> <c oughs> ์กคอสเวนเบิร์ดชื่อสนามเอดินเบิร์ดนะคะคอสเอดินเบิร์ดมีสี่คอสอ่าเดเซ็กั์ชคุมประวิทโอ้รันนิ่งรันนิ่งเพนาถูกูดบัตรันนิ่งกัสซันดิสกัสซันบูมช็อตสามกัสซันเดอะเดอะเตอร์ช็อต โอเคเดี๋ยวเต้ยฉัดต่อไหมต่อแม่นะพาษีต่อสองภาษีต่อสองภาสามไม่ต้องต่อนะพาษห้าต่อสองเป็นเใบกับขอป เป็นเหเก็นเองเลยคุณฟ้าน้าเนี่ยคุณฟ้ากระสานติดกแลเองเข็นเองรถมีสปีดด้วยยศมิสเตอร์แกลี่โปรประจำสนามนะคะชัดสาม วินเวิร์ครับ,รบเอดินเบิร์กโอแกล่ตีหลุมสองสององามร้อยสิี่ลาสามร้อยสสันวันทเยาสทีแม่หายเดี๋ยวเขาทีตัวบุ๋มมอาอยู่นี่อ มิสเตอร์ปวิดเลิร์งโผล่เดบิวต์เป็นประานกลุ่มที่เล่นในเซ็กเตอร์ที่สอเอเดนเบิร์กคอสแตดเบิร์กอัพขัดมิสเตอร์กาซันมิสเตอร์แกลลี่ เ็ปิดเอะเบ็ดชัดพีอะเซคลล์อัพเดอนปย้าฟารมกาสันเชียงใหม่กาสันคอปคอสมิสเตอร์กาสันหลิ It. Hi, i am the one who picked. Bye bye, tạm biệt. Thank you. Bye